โอ้ยนะ บุญเอ๋ยบุญบุญนายสนมาถึงแล้วกตัญญู บวชให้พ่อให้แม่ เหลือบัดนี้ลูกชายสนบวชเทื่อนี้ ตอบแทนคุณขาด ข้าน้ำนม เด้อคุณยายอ๋อ ไว้นอ ลาอม เมื่อบัดนี้ในโอกาสครั้งนี้ขันไม่ได้หลีกแล้วยามแบนน้อเหมาะสมพุ่นแล้ว ลูกสนเอ๋ยบวชแทนคุณมันดาคาน้ำนมแม่เล่าเลี้ยงเสียงในหูยังดังกองสนเอ้ยสนบวชให้แม่แน่ดึงแม่ผู้เลี้ยงแต่น้อยจนได้ว่าใหญ่มามบวชในวันที่สิบมิถุนายนพุ่นตัวป่าในระหว่างปีพศพุ่นแล้ว สองพันเสเก้าสิบเสหมู่เฮานอระหว่างในปีนั้น โดยมีท่านพระครูอุดมมาคุณเจ้าท่านมหาทองสุขสุจิตโตของเฮาเป็นพระอุปชฌายะบวชให้ทาน โดยมีพระอาจารย์กัวสุมโนเป็นพระกรรมวาจาจารย์บวชให้ในครั้งนั้นให้จำไว้พ่อแม่เฮา พระพิสารศาสนากิจขันตยาขโมเป็นพระอนุสาวนาจารย์นี่ละเจ้าประทับนั่งดอกน้ำกันพูนแล้ว ให้พระสนอนาลโยของเฮา ได้บวชในข้าวนั้นอนาลโยชายาทันแปลว่าผู้บ่มีความอะไรแนวใดนั้นนั่นจักอย่างสาโนเจ้า บวชณพัดสีมาอุโบสถโบราณอยู่วัดป่าสุทธาวาสพุนละเจ้าจนถึงเท่าหอดสุวรรณ พ่อนายสนได้บวชแล้ว หูสึกว่าเด้อสบายใจพี่แล้ว ห่มผ้าเหลืองจีวร หุ่มห่อกายเด้อเอาไว้ ได้เป็นศิษย์องค์พระสัมมาไทยศาสดาองค์โลกศาสนาเจ้า ได้เป็นศิษย์พระสัมมาสัมพพุทธเจ้าสิองค์ลำแม่โลกลือบวชใหม่ๆห่มจีวรลุ่มลามไปกราบหลวงปู่อรหันต์หลวงปู่มั่นของเฮา แห่งพระอรหันต์เจ้า น้ำตาไหลรินย้อยเต้นตันใจดันเอา เนียน แม่คำเอ้ยโอ้ย พอคำเอ๋ยได้กับหลวงปู่มันในข้าวนั้นนับว่าบุญ ตัดกิเลสออกแล้วสิแนวแน่อยู่ในใจพูนแล้ว สิขอน้ำห้อยตามแห่งองค์พุทโธไทย ขอปฏิบัติธรรมกรรมฐานไปทางหน้าคือพระมหาเถระเฮา ทั้งสองท่าน เดินตามห้อยหลวงปู่สองกับทั้งหลวงปู่มัน อรหันโลกสายอง ผู้ดังกอง ทั่วพาพายเด้อคุณยายอ๋อ เว้นอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ ลาดอม